เพื่อนๆคิดว่าคันไหนสามารถทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง 402 เมตร หรือว่า quarter mile ในกลุ่มแท็บเฮาส์ข้างหลังผมนี้ วันนี้ผมตั๋ง CSL AutoTime จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันครับ ระหว่าง Mercedes AMG C43 Pre Facelift แล้วก็ตัว Facelift และก็รวม BMW M2 เข้าไปด้วยเนี่ย คันไหนจะทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง 402 เมตร หรือว่า Quarter Mile วันนี้ผมตั๋ง CSL AutoTime จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันครับ อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปเลยนะครับ C43 ทั้ง 2 คันนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้เป็นตัว Facelift แล้วก็ตัว Pre Facelift และที่สำคัญเลยจูนมาแตกต่างกัน แล้วก็พ่วง M2 ที่เป็นรถขับหลังเข้าไปด้วยเนี่ย คันไหนจะทำเวลาได้ดีกว่ากัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มาฟังสเปครถกันก่อนเลย เริ่มจากคันแรกก่อนเลยนะครับ คันนี้คือ Mercedes AMG C43 Coupe 4MATIC นะครับ คันนี้ใช้เครื่องยนต์รหัส M267 V6 ขนาด 3.0 ลิตร ที่ให้พละกำลังเดิมๆเนี่ยอยู่ที่ 367 แรงม้า 520 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ 9G Tronic ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยระบบ 4MATIC นะครับ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 โรงงานเคลมไว้อยู่ที่ 4.6 วินาที ส่วนน้ำหนักตัวอยู่ที่ 1,790 กิโลกรัม และถ้าเพื่อนๆอยากจะเป็นเจ้าของนะครับสนนราคามือหนึ่งอยู่ที่ 4.1 ล้านบาท อันนี้คือสเปคเดิมๆนะครับ เพื่อนๆเรามาต่อกันที่ของแต่งคันของคุณลีอองมีแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ต้องบอกว่าเดินท่อทั้งเส้น catless downpipe พักกลางไม่มีไส้ ใช้กรองเปลือย MST นะครับ และจูน stage 2 ไป แรงม้าที่ล้อนะครับอยู่ที่ 419 แรงม้า 618 นิวตันเมตร ส่วนแรงม้าที่เครื่องนี่ไม่แน่ใจนะครับมาที่คันต่อไปนะครับ C43 ของน้องกัน สเปคก็พื้นฐานรวมๆเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าพอเป็น Facelift แล้วเนี่ย เดิมๆจากโรงงานถูกจูนให้มีพละกำลังมากขึ้นนะครับ เครื่องตัวนี้ M276 เหมือนเดิม แต่ว่าถูกจูนให้มีพละกำลังอยู่ราวๆ 390 แรงม้า 520 นิวตันเมตร อัตราเร่ง0ถึง100 ก็ถูกลดลงมาด้วยเช่นกันนะครับ เพราะพละกำลังของเครื่องเพิ่มมากขึ้น0ถึง100 อยู่ที่ 4.4 วินาที และราคานะครับก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันอยู่ที่ 4.2 ล้านบาท ถ้าออกมือหนึ่งณเวลานั้น แล้วเพื่อนๆก็จะถามว่าของน้องกันเนี่ยทำอะไรไปบ้างนะครับ คันนี้ก็ stage 2 เช่นกันนะครับ เปลี่ยนท่อ EH Titanium กรอง MST V1 แล้วก็เพิ่มออยเครื่อง ออยเกียร์ อินเตอร์น้ำให้เหมือนกับตัว C63 นะครับ เพราะว่าตัว C43 เนี่ยเดิมๆมันไม่มีมาให้ แล้วก็อัพอินเตอร์หลักทำให้ม้าที่เครื่องเนี่ยนะฮะไปจบอยู่ที่ 506 แรงม้า 775 นิวตันเมตรนะครับผมบอกว่าเป็นการจูนที่โหดมาก ส่วนแรงม้าที่ล้อนะครับอยู่ที่ 440 แรงม้า 674 นิวตันเมตร เดือดมากครับ ไปดูที่คันต่อไปนะครับ M2 ของพี่นิโน่ M2 Competition รหัสตัวถัง F87 ของพี่นีโน่นั่นเอง คันนี้ใช้เครื่องยนต์ 3.0 ลิตร 6 สูบแถวเรียง รหัสเครื่องยนต์ S55 ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 410 แรงม้า 550 นิวตันเมตร แต่คันนี้ไม่เดิมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าได้เปลี่ยน charge pipe ท่อ Akrapovic ทั้งเส้นนะครับ แล้วก็จูน stage 2นะครับทำให้พละกำลังคันนี้ไปจบอยู่ที่ 500 แรงม้า 700 นิวตันเมตร เหมือนกับตัว M3 Competition เลย จับคู่กับเกียร์ DCT หรือว่า Dual Clutch 7 Speed ขับเคลื่อนล้อหลังนั่นเองนะครับ น้ำหนักคันนี้นะครับ M2 Competition อยู่ที่ 1.6 ตันนะครับ หรือว่า 1,575 กิโลกรัม ราคามือหนึ่งออกศูนย์ BMW Thailand อยู่ที่ 6,299,000 บาทนั่นเองครับผม ก่อนเพื่อนๆจะไปรับชมมาฟัง sound check กันก่อนดีกว่าครับ ส่วนสเปครถผมทิ้งชาร์ตไว้ตรงนี้เพื่อนๆกดหยุดดูได้เลยครับ โอ้ขนลุกครับเพื่อนๆ ด้วยความที่ <laughs> รถขับหลังมันอยู่ตรงเนี้ยโอ้โหผมขนลุกไม่ใช่รถเสียงดังหรือเครื่องแรงแค่เสียวมันสะบัดมาชนน่ะ เออนั่นแหละแต่มันเพื่อน
ไม่ไหวว่ะจอดออกไม่ไหวว่ะ ผมได้12อ่ะพี่ 12.1 12.63
ใช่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 ด้วยความที่ M2 มันเป็นขับหลังแต่ผมว่ามันก็ไม่แย่นะถ้าเทียบกับ C43 ไม่รู้ว่า ผมตาผ้ามัวเจอแดดทั้งวันหรือเปล่าก็แต่เห็นแบบมันใกล้กันนะครับเดี๋ยวดูรอบ2ดีกว่าไป ดูเหมือน M2 จะมีปัญหาเขาวนกลับมา โอ้ น่าจะเป็นเรื่อง drive train อะไรแน่เลย เพราะว่าออกได้ปกติแต่ว่าพอไปถึงช่วงกลางแล้วก็ เดี๋ยวเราจะลองถามเขาดูแล้วกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ไปแล้วหนึ่ง
เป็นไรมันเป็นไรครับ
อ๋อพอดีท่ออินเตอร์มันหลุดครับ เพราะว่าตอนที่มัน boost มันอาจจะ boost มาแรงเกิน แล้วก็เลยแบบทำให้ท่อมันหลุด
หลุดบ่อยไหมพี่
ก็ประมาณรอบที่3แล้วครับ
3 รอบแล้ว
ใช่คือมันระบายความร้อนไม่ทันก็เลยแบบ
เดี๋ยวจะมี drift ใช่ไหมครับ
ว่าจะเอามา drift เล่นแต่ไม่รู้จะ drift ได้หรือเปล่าตอนนี้ก็ต้องมาเสียบท่อดูแล้วครับเพราะว่าไม่มีเทอร์โบ
เรามาสรุปกันนะครับเพื่อนๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับ Mercedes-Benz C43 AMG และก็ BMW M2 เพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะครับ ด้วยความที่ M2 เนี่ยเป็นรถขับหลัง ออกตัวก็จะยากกว่ารถขับ 4 อย่าง C43 นั่นเอง แต่เมื่อลอยลำไปแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าเริ่มตามติดมิดชิดตูด แปลว่าอะไร ตามติดชิดตูดนั่นแหละครับ ไม่ได้เลยหมายถึงตามติดชิดก้น <laughs> ก็แปลกอยู่ดีนะครับ ช่างมันแล้วกัน ซึ่งในรอบที่ 3 นะครับ BMW M2 เนี่ย Air Intake หลุดแบบที่พี่นีโน่เขาบอกไปเลยในคลิป ก็เลยจะไม่เห็นน้อง M2 วิ่ง และคันที่ทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง 402 เมตร หรือว่า Quarter Mile เนี่ย ตกเป็นของ Mercedes-Benz AMG C43 ของน้องกันนะครับทำเวลาได้ดีสุดอยู่ที่ 12.24 วินาทีที่ความเร็ว top speed 183 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ตามมาด้วย C43 อีกคันหนึ่งนะครับสี silver ของคุณลียองที่เวลา 12.60 วินาทีที่ความเร็ว top speed 178 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ตามมาด้วยคันสุดท้ายนะครับ BMW M2 ของพี่นีโน่ที่เวลา 12.74 วินาทีที่ความเร็ว top speed 176 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปลายเส้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ สามารถสนับสนุนคอนเทนต์จากช่องได้ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากมาวิ่งเพียงแค่แอดไลน์ CSL AutoTime และสามารถส่งเข้ามาได้นะครับ หรือแม้ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok ก็ได้เช่นกันนะครับ สะดวกทางไหนเอาทางนั้นเลย อย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เพื่อนๆ สามารถเป็นผู้สนับสนุนและขับเคลื่อนรายการ Drag Race ที่ทั้งมันเจ๋งสนุกและมีสาระให้เกิดขึ้นในอนาคตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ได้ง่ายๆ กับไม่เช่นใดทั้งหมดนี้ คอลเลกชันตัวตึง 402 เมตร เพราะแต่ละเทปใช้ทุนเยอะมาก ทั้งค่ารถค่าสนามค่าน้ำมันกำลังใจและแรงสนับสนุนของเพื่อนๆ มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ได้ไหม สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ง่ายๆ เพียงแค่กดไลค์กับกด Subscribe ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะดีมากเลยครับส่วนวันนี้ผมตั๋ง CSL AutoTime คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ